น้องเทนนิสกว่าจะได้เหรียญทองไม่ง่ายเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่ต้องบอกว่ากว่าจะถึงตรงนี้เนี่ยต้องแข็งแกร่งจริงๆค่ะสำหรับน้องเทนนิสพาณิภัคฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่น เจ้าตัวได้เผยคลิปในช่วงวันฝึกซ้อมเทควันโดร้องไห้อย่างหนักหลายครั้งกว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายเลย ผ่านคราบน้ำตามาแล้วตั้งเยอะสำหรับน้องเทนนิสเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งกีฬาค่ะที่เรียกได้ว่าได้รับความสนใจขึ้นมาเลย เนื่องจากว่าเจ้าตัวเองนั้นไปคว้าเหรียญทองมาได้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ กับล่าสุดนี้ออกมาเผยคลิปหาดูยากหลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ เป็นอีกหนึ่งความอ่อนแอที่กว่าจะมีวันนี้ เธอต้องผ่านคราบน้ำตาและร้องไห้มาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง คลิปที่เธอได้โพสต์นั้นน้องเทนนิสกำลังร้องไห้อย่างหนักใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล เนื่องจากว่าปัญหาในเรื่องการควบคุมน้ำหนักโดยเจ้าตัวระบุว่าที่บอกว่าร้องไห้เพราะของกินคือเรื่องจริงตอนนั้นคือขำไม่ออกเลยนะ ต้องขอบคุณพี่โชคพี่ตังจูเนียร์ปลอบกันเก่งมาก ยิ่งก่อนจะแข่งเนี่ยทุกวันเลย ทั้งนี้อุปสรรคของน้องเทนนิสก็คือ การฝึกซ้อมอย่างหนักที่ทำให้เธอต้องใช้พลังงานอย่างมากนั่นเองค่ะ เลยทำให้ร่างกายในหิวโหยและทำให้รับประทานอาหารเยอะมากขึ้น จากที่เธอต้องควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในพิกัด สี่สิบเก้า กิโลกรัม ทำให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นจนเกินเกณฑ์โดยเจ้าตัวเองนั้นบอกว่ากังวลมากๆ มันเหนื่อยอยากจะกินเยอะๆ แต่ก็ต้องควบคุมน้ำหนัก แหมเรียกได้ว่าก่อนจะมีวันนี้เนี่ยเจ้าตัวต้องอดทนอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ